สวัสดีครับ หลายๆคนนะครับคงจะ ประสบปัญหากับ หลังคาห้องครัวครับทุกคนมีเศษปูนเศษฝุ่นเศษอะไร เต็มไปหมดเลยครับทุกคนครับเนี่ยครับอย่างห้องผมเนี่ยก็ เพิ่งจะติดตั้งแอร์ไปเสร็จๆนะครับทุกคนแต่ว่า เนี่ยครับผมก็ปีนลงไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักเยอะมากนะครับ ก็จะพบพวกเศษปูน ที่โดนเจาะแล้วก็อยู่บนหลังคาเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนดูสิ มันรู้สึกรกหูรกตาจริงๆเลยครับแล้วมันมีเศษฝุ่นเต็มไปหมดเลยทุกคน ทีนี้ ก็เราจะมา POV กันนะครับผมสั่ง เจ้าไม้กวาดครับไม้กวาดที่กวาดหยากไย่หรือว่าไม้กวาดที่กวาดหลังคานะครับจริงๆแล้วมันน่าจะใช้กวาดหยากไย่แหละแต่ว่าผมก็เอามา adapt กวาดหลังคาครับทุกคนเพราะว่า ไม้กวาดตัวนี้มันสูงมากนะครับทีนี้เราก็มา แกะกล่องกันก่อนเลยครับนี่ นะครับ สั่งมาเป็นสีเขียวครับนี่แล้วก็เป็นไม้กระบองเฮ่งเจียเลยครับทุกคนครับนี่คือด้าม นี่คือด้ามจับครับแล้วก็มี หัวจับ ไอตัวขนนะครับตรงนี้เป็นเป็นพลาสติกนะครับทุกคนมันก็ ทำความสะอาดง่ายดีครับผมว่า ไม่ต้องอะไรมากมายจับโดนน้ำได้เลยครับดูดิเห็นไหมแล้วก็วิธีการประกอบอะ ไม่ยากอะไรมากครับนี่ตรงนี้คือ ด้ามจับนะครับแล้วมันสามารถหมุนได้ครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราประกอบหัวกันมันก่อนแล้วกันนะครับนี่ มันก็เป็น เป็นพลาสติกทั่วไปธรรมดาแล้วก็มีเกลียวนะครับ มีเกลียวเนาะแล้วเราก็ เอา หัวไม้กวาดเนี่ย หมุนเกลียว เข้ากับเจ้าด้ามไม้กวาดก่อนเลยครับมันคือกระบองเฮ่งเจียนะครับทุกคน นี่ แล้วก็ หมุนไปครับ คืองานประกอบอาจจะไม่ได้อะไรมากมายครับมันคือ ร้อยต้นๆรวมส่งครับทุกคนนี่ นะครับ เราก็ หมุนให้มันแน่นหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นเกลียวที่แบบเป็นเกลียวพลาสติกนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันมีหมุนและยืดหดได้ครับเออตรงนี้มันดีมากเลย ผม ไม่แน่ใจว่าสามเมตรหรือเปล่าผมว่าประมาณสามเมตรได้นะถ้าแบบว่า ยืดยืดหดหดรวมกันแล้วนะครับทุกคน นี่ อันเนี้ยที่เป็นอยู่น่าจะประมาณเมตรครึ่งครับเนี่ยณตอนเนี้ย เนี่ยครับน่าจะเมตรครึ่งนะครับ นะแต่เราจะยืดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพราะว่าเราจะใช้กวาดหลังคาครับนี่ เห็นไหม คือมันหลักการมันแค่คลายเพื่อยืดนะครับ แล้วตรงมันมันคลายสองที่ครับ เห็นไหมครับ ดูดิ ยาวมากครับ แต่ละช่วงอ่ะก็น่าจะประมาณหนึ่งเมตรครับ เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดน่าจะประมาณสามเมตรครับทุกคน ไม้กวาดอันเนี้ยนะครับ นะ แล้วมันง่ายตรงที่ว่าเออมันเราสามารถยืดหดได้ตามสถานการณ์นะครับ ดูครับ เนี่ย ก็ดูแล้วดูดูทรงแล้วก็แน่นอนครับ อย่างละเมตรครับ แล้วลองเอามาใช้งานดูครับ เนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็ต้องจับสองมือครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมถ่ายถ่ายไปมือซ้ายถือกล้องมือขวากวาดมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทุกคนนะครับ นะ เพราะฉะนั้นไอ้นี่ทำท่าทางกวาดให้ดูเฉยๆครับว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ มันกวาดอย่างนี้ได้อย่างนี้ทุกคนนะครับ นี่ตอนนี้เริ่มกวาดเกือบหมดแล้ว พวกเศษปูนเศษผงเศษฝุ่นเต็มไปหมดเลยครับทุกคน แล้วยิ่งช่วงเนี้ยนะ หน้าฝุ่นตรงนี้ด้วยนะครับ เออ จริงๆแล้วนี่คือการกวาดไอ้พวกฝุ่นลงลงลงท่อน้ำเนี่ยไม่ไม่ดีนะครับ ผมว่ามันจะตันนะครับทุกคนนะนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะนะครับ พวกเศษพวกเนี้ยต้องต้องกวาดทิ้งไปข้างๆบ้านนะครับ เสร็จแล้วก็มาเก็บตรงนี้ครับผมง่ายจริงๆครับ ลองหาซื้อใช้ดูแล้วกันครับ